ลงไปแล้วเนี่ย คือเราต้องทำให้ผม
กลืนกัน
ใช่ คือเราต้องทำอย่างนี้ค่ะ เพื่อให้มันเข้ากัน มันก็จะกลายเป็นแบบว่าไฮลงไฮไลท์อย่างนี้
โอ้ยพี่ออยผมเยอะ
คุณนายที่ห้า
นี่
อุ้ยสวยอ่ะ
ใช่
เลิศ
อยากทำมั่งจังเลยอ่ะ
ตายแล้วทุกคนไปกันเลยนะคะ
อันนี้
The Hair Shop
ผมแต่ ผมเยอะผม
คือ
สยามสแควร์ซอยเลยนะคะ
ยาว
ซอยสอง
ซอยสอง
สยามสแควร์ซอยสองคือผมสีนี้โบก็มีแต่โบไม่ได้เตรียมมาไงเพราะโบนึกว่าโบจะมาติดตัวเอง
อ๋อ
ผมคือมีมีหลายสีที่ร้านต้องไป
แสดง
เออ
เลือกดู
เฮ้ยมันติดง่ายเนาะ
แสดง
แล้วอันนี้ไปย้อมด้วยได้ไหมคะ
อ่ะ
สมมุติว่าให้มันเข้ากับสีผมเรา
คืออันเนี้ยเป็นผมสังเคราะห์ค่ะ เป็นผมสังเคราะห์ก็จะยอมไม่ได้ ก็ใช่คืออายุการใช้งานมันก็จะน้อยน้อยกว่าผมแท้
อ๋อ
แต่ว่า
อ๋อ
มันสะดวกตรงที่ว่ามันเซ็ตเป็นทรงแล้ว คือเราอยากจะแบบหยิกๆใช้ได้
อืมใช้ได้เลยอุ้ย
แต่และที่ร้าน
เลย
อยากลอง
ที่ร้านมีหลายสี
มีหลายสีให้เลือกให้เลือกเข้ากับผม
หลายสีให้เลือกอยู่แล้ว
อันนี้เป็นอันที่ยาวขึ้น อันนี้คือมันสั้น แต่ถ้าเกิดติดอันนี้ไป
อ่ะถ้าพี่ออยติดโอ้โห
มันจะกลายเป็นยาว ใช
ตายฉันก็เซ็กซี่ปิดหน้าอกพอดี
่ จะ
เธอเป็น mermaid ไง เป็นนางเงือก
จะลองติดดูไหมคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ หรือว่าไม่ต้อง
นี่แหละ
เดี๋ยวเราติดกันเองเดี๋ยวเรามาติดกันเองแต่ถาม
เวลาไม่พอเสียดายเสียดายเวลาไม่พอ
เออ
ใช่
ราคาเนี่ยแพง
ใช่
เออ
ไหมคะ
ราคาเอ่อที่ร้านมีตั้งแต่ สามร้อย กว่าบาท จนถึงประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะอยากใช้กี่ชิ้นแค่นั้น
อุ้ย
อ่ะแล้วอย่างเนี้ยอย่างที่ออยใส่อย่างเงี้ยค่ะแน่นอนอันนึง
เอง อันนี้พันเจ็ดค่ะ
ก็โอเคนะสำหรับแบบว่าถ้าเกิดคนขี้เกียจทำผม
พันเจ็ด อันนี้สองพัน เพราะว่าเป็นชิ้นยาวกว่า
เป็นคนละสีมันโดดมากเลยนะมัน
แต่จริง ๆ เราต้องบอกนะว่าเรารู้มาว่า hairpiece ราคามันแพง
ใช่ คือแฮะ
อ่ะแม่แพ้มาสวัสดีค่ะแม่
แม่ฉันผมสั้น
เอาเหรอ
ใช่ใช่คือคือ hairpiece ราคาจะแพงไอตัวผมแท้ที่โบติดอ่ะจะจะแพงนิดนึงแต่ว่าคือโบขายแยกชิ้นเนี่ยค่ะ
อืม
อือหือ
คือโบไม่ไม่ได้บังคับซื้อว่าเป็นเซตคืออย่างอย่างเมื่อก่อนตอนที่โบซื้อกับช่างอะค่ะมันต้องซื้อเป็นเซตใช้ทั้งหัวใช่ไหมแต่เนี้ยคือเราเราเหมือนขายคนทั่วไปบางทีเขาไม่ได้ต้องการใช้ผมเยอะ
อืม
เยอะขนาดนั้น
หนาขนาดดาราก็คือขายเป็นชิ้นแล้วแต่บางคนก็ผมยาวอยู่แล้วแค่อยากเติมให้หนาก็ชิ้นเดียว
อืม
สองชิ้นคือแล้วแต่ความชอบเลย
คือยังไงเนี่ย
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
อืม
เข้าไปปรึกษาโบวี่ได้เลยโบวี่ก็จะให้คำปรึกษาว่าคุณควรจะมีการเพิ่มเติมตรงไหนบ้าง
ได้
ชอบนะเนี่ย
เพราะว่าที่ร้านเนี่ย The Hair Shop เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
หลายลักษณะให้เลือกด้วย
ใช่ คือนอกจากอันนี้แล้วก็ยังมีอื่นมีผมจุก มีหางม้า คืออันนี้ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็จะเป็นอาจจะพอเห็นเห็นบ้างตามทั่วๆไปนะคะ
ใช่
แต่ก็คือมีด้วยเผื่อเผื่อลูกค้าอยากได้
มีทางเลือก
ใช่ ก็มีหางม้า มีผมจุก มีอะไร ก็มีของที่สั่งจากเกาหลีด้วย แล้วก็ผมที่เป็นผม
อืม
ผมแม่สวยเลยนะ
สังเคราะห์พวกเนี้ย ก็เป็นเป็นเส้นใยของญี่ปุ่นค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งมันจะแตกต่างจากเอ่อที่ที่ขายราคาถูกกว่า ตรงที่ว่ามันจะมีความใกล้เคียงกับผมจริงกว่า มันจะไม่ได้ดูเงาหรือว่าดู
ค่ะ
อืมแล้วที่ร้านก็สอนสอนถ้า
แข็ง
วิธีการติดด้วย
เกิดว่าลูกค้าที่แบบถ้ามันทำไม่เป็นก็สอนให้ติดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่ะให้ไทยอ่าให้ให้ตัวโบวี่เนี่ยฝากทิ้งท้ายแล้วกันสำหรับแฟนๆที่ดู
อืม
MuChacha ถึงทางเลือกใหม่ในการที่จะแบบว่าหาลูกเล่นให้กับเส้นผมของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลองติดแต่สี
ฝากหน่อย
ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ
มันไม่มันโดดมาก
ค่ะ
ก็คนที่มีผมบางและอยากผมหนาแล้วก็คนที่อยากต่อผมให้ยาวขึ้นนะคะหรือว่าคนที่อยากลองเนี่ยเปลี่ยนทรงผมง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
บางทีตอนเช้าจะไปทำงานแล้วรีบๆนะคะ อยากจะแบบติดปุ๊บแล้วเป็นหยิกได้เลย
เออ
คือคือผมจริงของเราก็อาจจะแค่แบบเราม้วนนิดเดียวข้างนอกม้วนเฉพาะข้างนอกแล้วก็ติดไปเลยมันก็กลายเป็นหยิกได้เลยก็ก็แวะมาได้ค่ะที่ร้าน
นิดเดียว
The Hair Shop สยามซอยสองนะคะ ก็เข้า Facebook ก็ได้นะคะที่ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ
อ่า
ช่วยไปกดคลิกไลค์หน่อยนะคะ คือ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 เพิ่งสมัคร
อ่า
<laughs> สมาชิกยังน้อยคือร้านเพิ่งเปิดได้ สอง เดือนเพิ่งสมัคร Facebook เอง
ค่ะ
ช่วยก็เข้าไปกดคลิกไลค์กันนิดนึงนะคะอืม
โอ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปกดเลยนะ
นะเดี๋ยวเราเข้าไปกดคลิกด้วยนะคะ ยังไงก็ไปเจอกับสาวสวยคนนี้ได้กับธุรกิจใหม่นะ ยังไงก็ขอให้ร่ำรวยกับธุรกิจใหม่ด้วยละกันเวลามีน้อยจริงๆอยาก
ค่ะ ค่ะ อ่า
นี่
ให้อัปเดตผมด้วย
อ่า
ฉันมีไฮไล
นี่ เออเออเออเดี๋ยวนะ
ท์
จะต้องอย่างนี้ให้มันเข้ากันแบบนึง
โอเคอยู่นะ
อ้าว แล้วในที่สุดปามี่ก็มาอยู่ที่นี่
จะได้จะได้นี่นะนี่วันนี้พวกเราทุกคนก็กลายเป็นสาวผมยาวไปเรียบร้อยแล้ว
สนุกสนานกันไปเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโบวี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะโอ้โห
อ่ะ แต่ว่าเรายังไม่หมดเรื่องราวดีๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากกัน นั่นก็คือทริปนะคะ เป็นทริปแรกเลยของ Bang Channel ที่กำลังจะเหินฟ้าไปเกาะกระแสเทรนด์เกาหลีกันเลย
ใกล้มากแล้วเลย
จริงเลยนะคะสำหรับหนุ่มเลโอ
ใช่แล้วค่ะ
และก็หนุ่มภาคอ่ะ
พาพาเต้ยไปเป็น brand ambassador นะคะ ของ Olay Natural White นะคะ
ถูก
and Herbal Essences ซารังเฮโย Korea by Bang Channel
ใช่ค่ะ ซึ่งเขานะคะได้ทำการออดิชั่นกันไปเรียบร้อยแล้วในวันที่ สิบ นะคะ ซึ่งเดี๋ยวภาพบรรยากาศเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอามาให้ได้ดูด้วยนะคะ ดังนั้นติดตามกันให้ได้นะคะ หนึ่งถึงห้า มิถุนายนนี้จะดูแล้วว่าใครเนี่ยจะได้ไปเที่ยวกัน
ใช่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเราต้องพักสักครู่เพราะว่าแม่หมอ ไม่รู้จะเป็นแม่หมอออยหรือแม่หมอแพรนะคะ ที่เราจะมาดูดวงกันนะคะ จากนิสัยว่าเราชอบผมสั้นหรือผมยาวติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
ใช่แล้ว
ช่วงเมาส์สด Gossip Girl Gossip Gang สนับสนุนโดย Olay Natural White ผิวดูกระจ่างใสสวยหมดจด
MuChacha.